สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวยงามสมใจ ช่องที่จะทำให้คุณสวยแบบสั่งได้สวยแบบไม่พลาดสวยให้สุดแล้วหยุดที่สวยสมใจ แต่เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เราใช้ลิปสติกแท่งนี้มานานแค่ไหนแล้วนะ แป้งตลับนี้ซื้อมาเมื่อไหร่วะเครื่องสำอางมีวันหมดอายุด้วยเหรอ เคยไหมคะที่เรารู้สึกแบบนี้ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สาวๆหลายคนมองข้ามแต่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเด็ดขาด เพราะนี่คือเรื่องใกล้ตัวที่อาจทำให้หน้าเราพังได้ถ้าไม่ระวัง ใช่แล้วค่ะเรากำลังพูดถึง เคล็ดลับความงามที่หลายคนไม่เคยนึกถึงมันตรวจวันหมดอายุของเครื่องสำอาง เพื่อนๆเคยเจอกันไหมคะ ลิปสติกแท่งโปรดที่ทาแล้วรู้สึกยังปังอยู่แต่ใช้มาสองปีแล้ว หรือรองพื้นขวดหรูที่ซื้อมาตอนลดราคาใช้ไม่กี่ครั้งแล้วก็เก็บยาวๆไปเลย แอบถามหน่อยสิคะตอนนี้ในกระเป๋าเครื่องสำอางของคุณมีของหมดอายุซ่อนอยู่กี่ชิ้นแล้ว พิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยค่ะเดี๋ยวเรามานับพร้อมกัน แต่ก่อนจะเช็คกระเป๋าเรามาฟังข้อมูลกันนิดหนึ่งว่าทำไมการดูวันหมดอายุมันถึงสำคัญสุดๆ ทำไมต้องสนใจวันหมดอายุ เครื่องสำอางก็เหมือนอาหารค่ะมีชีวิตของมัน เมื่อเปิดใช้งานแล้วสัมผัสกับอากาศแบคทีเรียความชื้นหรือแม้แต่แสงแดดก็สามารถทำให้ผลิตภัณฑ์เสื่อมคุณภาพได้ถึงแม้จะยังดูดีอยู่ภายนอกแต่ภายในอาจเต็มไปด้วยสารที่เปลี่ยนสภาพและเป็นอันตรายต่อผิวหน้า ผลที่ตามมาอาจเป็นได้ทั้ง ผื่นแพ้ สิวเห่อ ผิวอักเสบ และที่หนักสุดคือการติดเชื้อแบบเรื้อรัง ฟังแล้วเริ่มขนลุกแล้วใช่ไหมคะ และจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เราใช้หมดอายุแล้ว ดูที่ข้างกล่องหรือฉลากสินค้าส่วนใหญ่จะมีสัญลักษณ์รูปกระปุกเปิดฝาเช่น หก เอ็ม หรือ สิบสอง เอ็ม หมายถึงควรใช้ให้หมดภายใน หก หรือ สิบสอง เดือนหลังจากเปิดใช้งาน ดูวันที่ผลิต เอ็ม เอฟ จี และวันหมดอายุ อี เอ็กซ์ พี บางแบรนด์จะบอกชัดเลยค่ะถ้าเลยวันก็ทิ้งเถอะนะคะอย่าเสียดาย สังเกตลักษณะภายนอกกลิ่นเปลี่ยนสีแปลกเนื้อแตกหรือแยกชั้นต้องบอกลาได้เลย เก็บบันทึกการเปิดใช้เขียนวันเปิดใช้ไว้ที่ก้นขวดด้วยสติกเกอร์เล็กๆหรือบันทึกไว้ในมือถือก็ได้ ง่ายมากๆ เคล็ดลับจัดการเครื่องสำอางให้ปลอดภัย แบ่งหมวดเครื่องสำอางตามความถี่ในการใช้เช่นใช้ทุกวัน ใช้บางโอกาสและยังไม่เคยเปิด หมั่นเช็คทุกๆสามเดือนเหมือนตรวจสุขภาพผิว เก็บในที่แห้งเย็นไม่โดนแดด ใช้แปรงหรืออุปกรณ์สะอาดทุกครั้งไม่เอานิ้วจุ่มตรงๆ และที่สำคัญที่สุดอย่าเสียดายของ สุขภาพผิวเราสำคัญกว่าเงินที่จ่ายไปค่ะ เครื่องสำอางก็มีวันหมดอายุนะคะอย่ามองข้ามเด็ดขาด ใช้ของหมดอายุเสี่ยงผิวพังโดยไม่รู้ตัว หมั่นเช็ควันผลิตวันหมดอายุหรือสัญลักษณ์ หก เอ็ม สิบสอง เอ็ม บนผลิตภัณฑ์ จัดระเบียบเป็นประจำและกล้าทิ้งของที่หมดอายุ ผิวหน้าคือสิ่งมีค่าที่สุดของเรา ถ้ารักมันจริงต้องใส่ใจให้ลึกถึงเครื่องสำอางที่ใช้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสาวๆ ฟังแล้วต้องรีบวิ่งไปเช็คกระเป๋าเครื่องสำอางกันแน่นอนใช่ไหมคะ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณรู้ทันเรื่องวันหมดอายุ และช่วยให้คุณสวยแบบปลอดภัยอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องสวยงามสมใจรายการที่จะทำให้คุณรู้ลึกเรื่องความงามแบบไม่ตกเทรนด์ แล้วเจอกันตอนหน้าค่ะ อย่าลืมสวยให้สุดแล้วหยุดที่สวยสมใจสวยทุกๆวัน เพราะคุณคือคนสำคัญวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ